ด้วยกัน คลาสนี้ตวงเปิดนะคะให้คนที่ไม่เคยฝึกพลังจักรวาลเลยให้ได้รู้จักพลังจักรวาลพลังงาน การฝึกฝนตาที่สามนะคะถ้าเป็นไปได้ก็แบ่งปันเนาะทำบุญบุญกริยาวัตถุสิบเนี่ยเราเป็นความรักและแสงสว่างส่งต่อสามารถร่วมบุญกับอาจารย์นาแก้วนะคะอาจารย์นาแก้วเป็นอาจารย์สอนพลังจักรวาลให้กับตวงนะคะแล้วก็ให้พวกเราทุกคนที่อยู่ในกลุ่มพลังจักรวาลรวมถ้าใครรู้จักตวงในตวงจะเป็นแอดมินกลุ่มพลังจักรวาลรวมแล้วก็แอดมินเรกิหลายๆกลุ่มเลยที่พวกเราเรียนรู้ด้วยกันนะ หรือไม่ก็ทำบุญกับพระพุทธศาสนาแล้วส่งต่อบุญด้วยกันก็ได้นะคะ ถ้างั้นเดี๋ยววันนี้ตวงจะพาทุกท่านนะสมาทานศีลแปด เพื่อให้เราได้ เข้าถึงพลังงานกายทิพย์เนาะให้ถึงอารมณ์ความเป็นทิพย์ให้ได้มากที่สุดนะคะ ให้ทุกท่านเตรียม อย่างที่บอกเนาะว่าให้เตรียมใบไม้ ไม้ใบหรือ แจกันที่เป็นกระถางเนี่ยแหละ ที่ที่เราเห็นอะที่ตวงส่งให้ต้องบอกว่าแจกันอันเนี้ยเป็น แจกันที่ตวง สอนกสิณ ลมตั้งแต่ อ่าอะไรนะกระแสกสิณแล้วก็สอนเอ่อเรกิเอ่อเรกิรุ่นหนึ่ง นะคะ ก็ยังมีชีวิตที่แบบว่า <laughs> ดีอยู่เพราะได้พลังงาน ทุกวันนั่นเองนะ โอเคค่ะฝนเริ่มมาแล้วแป๊บหนึ่งนะ อุกาสะคามามิพันเตหากข้าพเจ้าได้เคยประมาทพลาดพลั้งล่วงเกินต่อพุทธเจ้าทุกๆพระองค์พระโพธิสัตว์พระเจ้าจักรพรรดิพระธรรมพระอริยสงฆ์ทั้งหลายพ่อแม่ครูบาอาจารย์ทั้งหลายได้โปรดอดโทษให้แก่ข้าพเจ้าตั้งแต่นี้ต่อไปตราบเท่าเข้าสู่พระนิพพานเทอญพุทธังชีวิตังเมปูเชมิธัมมังชีวิตังเมปูเชมิสังฆังชีวิตังเมปูเชมิพุทธังวันทามิธัมมังวันทามิ มาตาปิตุนังวันทามิครุปชยาจริยานังวันทามิพระไตรสิกขาวันทามิ โอมนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังสานังคัจฉามิธัมมังสานังคัจฉามิสังฆังสานังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสานังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสานังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสานังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสานังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสานังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสานังคัจฉามิปานาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิอทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิอภัมมจริยาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิสุราเมรยมัชฌปมาทัฏฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ วิกาลโภชนาเวรมณิสิกขาปะทังสมาธิยามินัจจคีตวาทิตวิสุกทัสสานามาลาคันทวิเลปนะธารณมันธนะวิภูสนัฏฐานาเวรมณิสิกขาปะทังสมาธิยามิอุจจาสยนะมหาสยนาเวรมณิสิกขาปะทังสมาธิยามิอิมานิอัฏฐสิกขาปทามิสมาธิยามิสีเลนะสุขติงยันติสีเลนะโภคสัมปทาสีเลนะนิพุติงตัสมังสีลังวิโสทะเย สาธุ อิมินาสการเรนะพุทธังอภิปูชยามิอิมินาสการเรนะธัมมังอภิปูชยามิอิมินาสการเรนะสังฆังอภิปูชยามิภริตวานเมตังสเมตาภทันตาอวิคจิตาปริตังพนันตุสักเคกาเมจรูเปคิริสิขลตเตจันตลิเควิมาเนทีเปรัตเทจคาเมตรุวนาคาเนเคหาวทุมมหิเคเตภุมมาจยันตุเทวาชลทลาวิสเมยคันธปนาคาติทันตาสันติเกยังมุนิวละวนังสาทโวเมสุนันตุธัมมาสวนการโรอยัมพทันตาธัมมาสวนการโรอยัมพทันตาธัมมาสวนการโรอยัมพทันตา อุกาสะวันทิตวาคูปถังอัญชลิงข้าพเจ้าขอยอกรชุลีเคารพรับไหว้คุณครูท่านผู้เฒ่าแต่ก่อนเก่าโบราณและปัจจุบันครูพระเลขครูพยันครูพระว่านครูพยาครูพระตำรับครูพระตำราครูพระเวทครูพระมนครูพระดลครูพระคาถา ครูนโมกอขอและกอกาพร้อมทั้งอักขระขอมและไทยที่ข้าพเจ้าได้ร่ำเรียนมาจนครบทั้งหมดขอครูทั้งหลายจงปรากฏสู่สถานที่มงคลอันนี้รับสักการะบูชาจากข้าพเจ้าด้วยเถิดวันนี้ข้าพเจ้าจะทำกิจการงานใดพวกข้าพเจ้าทั้งหลายจะฝึกกสิณลมขอครูท่านทั้งหลายจงช่วยประสิทธิเตแก่ข้าพเจ้าด้วยเถิดวันทิตวาศิลสาพุทธังเตชยังธัมมังเตชยังสังฆังเตชยังอรหังปูเชมิพุทธังประสิทธิธัมมังประสิทธิสังฆังประสิทธิสิทธิกิจจังสิทธิกัมมังสิทธิกาลิยะตถาคโตสิทธิลาโภชโยนิจจังสิทธิลาภังพระวันตุเมสิโรเมพุทธวโรเสโทนะราเตธัมมมุตตโมติงสาปะระมิโยปิเททเวอังสาอังสาขาวกาพุทธคุณังธัมมังคุณังสังฆังคุณังปูมูตุยุพุทธังสิทธิวาจังประสิทธิเมธัมมังสิทธิวาจังประสิทธิเมสังฆังสิทธิวาจังประสิทธิเมสัพพพุทธานมาหังชยะสดถีพระวันตุเม ให้พวกเราหายใจเข้าลึกยาวช้าผ่อนคลายนะ สามารถสวดมนต์ตามในใจ อิมาหังภควาอัตตภาวังตุมหากังปริจัตชามิข้าแต่พระผู้มีพระเจ้าผู้เจริญข้าพเจ้าทั้งหลายขอมอบกายถวายชีวิตแด่องค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าขอพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์พระปัจเจกพุทธเจ้าทุกๆพระองค์พระโพธิสัตว์พระเจ้าจักรพรรดิพระธรรมพระอริยสงฆ์ทั้งหลายพ่อแม่ครูบาอาจารย์ทั้งหลายได้โปรดยกจิตของข้าพเจ้าขึ้นสู่ภาวะพระกรรมฐานทั้งสี่สิบทัศพระปิติทั้งห้าและวิปัสสนาญาณทั้งเก้าขอพระกรรมฐานทั้งสี่สิบทัศพระปิติทั้งห้าและวิปัสสนาญาณทั้งเก้าจงมาบังเกิดปรากฏในกายทวารวจีทวารมโนทวารข้าพเจ้าณกาลบัดนี้เทิน ขอได้โปรดยกจิตของข้าพเจ้าขึ้นสู่ภาวะแห่งเมฆจิต สามารถกำหนดจิตรู้ภาวะการต่างๆ ทั้งเหตุผลอดีตอนาคต และปัจจุบันได้ทุกขณะจิตที่ปรารถนาจะรู้ เมื่อรู้แล้วขอให้ได้เห็นภาพนั้นชัดเจนแจ่มใสและพยากรณ์ได้ตามความเป็นจริงทุกๆประการด้วยเทอญ วันนี้พวกข้าพเจ้าทั้งหลายจะฝึกกสิณลม จะเอาจิตจับไว้ที่ดวงกสิณลม สิบหนและร้อยหน ขอพ่อแม่ครูบาอาจารย์ทั้งหลายจงช่วยยกจิตของข้าพเจ้าณกาลบัดนี้ด้วยเทอญ ให้พวกเราหายใจเข้าลึกยาวช้าผ่อนคลาย เคลียร์ลมหายใจหยาบออก หายใจเข้าลึกเป็นแสงสีขาวประกายเพชร ดึงแสงสีขาวประกายเพชรลงมาตามกระดูกไขสันหลังอ้อมมาที่จักระที่สอง หมุนทวนเข็มนาฬิกาขึ้นมาจักระที่สาม จักระที่สี่ จักระที่ห้า หายใจออกทางปากให้เป็นมวลพลังงานสีดำ แล้วฟอกอากาศให้เป็นแสงสีขาวประกายเพชรดังเดิม หายใจปราณรอบที่สองลมหายใจปราณหายใจเข้าลึก ดึงแสงสีขาวลงมาที่จักระที่สอง หล่อเลี้ยงลมหายใจไว้ที่จักระที่สอง เราหายใจออกทางปากมาเป็นบับเบิ้ลสีทองมาเป็นเกราะคลุมกายให้กับพวกเรา เรารักษาศีล ศีลรักษาเรา เราเพิ่มอารมณ์ความเป็นทิพย์ ด้วยการที่เราจินตนาการถึงแสง สีทองสาดส่อง ให้เรามีสติระลึกรู้อยู่ที่ลมหายใจเราสักครู่หนึ่ง จะนับหนึ่งถึงสิบนะ หายใจเข้า หายใจออกนับหนึ่งถึงสิบนะคะ การที่เราจะฝึกกสิณลม เราจะใช้จิตของเราจับ ใช้ตาของเรานะ มองที่ใบไม้ หรือภาพที่วางหน้าห้องก็ได้นะ สำหรับใครไม่มี เรามันถึงเวลาแล้วที่เราจะกลับเข้ามาข้างในของเรา โลกภายในของเรา เราอยู่โลกมายากันอยู่แล้วนะ ให้เรามีสติรู้เนื้อรู้ตัวเนาะ การที่เราได้บริหารสายตาเรา เราก็รู้สึกผ่อนคลายมากขึ้นนะ ให้เราผ่อนคลาย ผ่อนคลาย มีบางคนยังไม่ผ่อนคลายนะ ให้เราทำใจเบาๆ เวลาที่เราฝึกอารมณ์ความเป็นทิพย์ เราไม่คาดหวัง เราปล่อยตัวปล่อยใจไปกับเสียงนี้ ให้เสียงนี้พาคุณไปในสมาธิ ยิ่งได้ยินเสียงนี้คุณก็ยิ่งผ่อนคลายขึ้นไปได้อีก เรื่อยๆเรื่อยๆ ผ่อนคลายคิ้วทั้งสองข้าง ผ่อนคลาย การที่เราฝึกกสิณลม เป็นการที่เรา มอง การเคลื่อนไหว ของใบไม้ ที่อยู่ณเบื้องหน้าของเรา สำหรับใครที่มีแจกันนะ เราฝึกอารมณ์ความเป็นทิพย์ เราใช้ใจ ใช้ตา ในความเป็นทิพย์ของเรานะ ใช้จักระที่หกตาที่สาม ตอนนี้ ให้พวกเรามองที่หน้าเบื้องหน้าของเรา ที่หน้าเบื้องหน้าของเรามีแจกันใบไม้ที่บอกให้เตรียมไว้ ให้เราใช้ตาของเรามอง ขอจับ ที่ดวงกสิณที่เป็นใบไม้ของเรา ณเบื้องหน้านี้ให้เป็นภาพนิมิตติดตา เป็นภาพนิมิตเริ่มแรก ผ่อนคลาย เราสามารถที่จะนับไปด้วยนะ การที่เราบริกรรมวันนี้เราจะใช้คำบริกรรมคำว่าหายใจเข้าวายโย หายใจออกกสินัง วายโยกสินัง ให้เรามอง ทุกครั้งที่เรามองเราสามารถที่จะบริกรรมว่าวายโยกสินังครั้งที่หนึ่ง วายโยกสินังครั้งที่สอง วายโยกสินังครั้งที่สามแบบนี้นับเลขควบคู่ไปด้วยนะ เพื่อให้เราไม่หลุดจากลมหายใจของเรา ไม่หลุดจากการที่เราได้โฟกัส ทุกครั้ง ที่เรารู้สึกว่าจิตของเรา ไปจับกับสถานการณ์รอบด้าน มีภาพอื่นมา ที่โผล่ขึ้นมาตอนที่เราฝึก ให้เราบอกกับตัวเองว่า ฉันรู้แล้วขอบคุณนะ แล้วให้เรากลับไปเริ่มนับหนึ่งใหม่นะ เพราะเราเป็นเพียงธาตุรู้ เรา มีแค่ตัวรู้ที่อยู่กับเรา ร่างกายนี้เป็นแค่บ้านชั่วคราวของพวกเรา ตอนนี้ให้พวกเรา ทำความรู้สึกผ่อนคลาย ผ่อนคลายได้อีก เราไม่คาดหวัง ขอนิมิตที่เราเห็นณเบื้องหน้านี้ ให้พวกเราส่งภาพที่เราณเบื้องหน้านี้ ส่งไปย้ำที่จักระที่หกตาที่สามอีกครั้งหนึ่ง เป็นภาพนิมิตติดตาของเรา ที่เราจะเพ่งว่าวายโยกสินัง วายโยกสินัง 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 ครั้งที่หนึ่ง วายโยกสินัง ครั้งที่สอง วายโยกสินัง ครั้งที่สาม วายโยกสินัง ครั้งที่สี่ อย่างนี้ไปเรื่อยๆนะ การที่เราได้ฝึกวายโยธาตุ เราสามารถเอาวายโยธาตุนี้มาช่วย ปรับสมดุลลมปราณในร่างกายของเราได้เป็นอย่างดีเลยนะ วายโยกสินัง วายโยกสินัง เห็นครูครูบาอาจารย์ Higher Self ของเราหลายท่านเลยนะที่มาช่วยเรา เห็นองค์พระโพธิสัตว์กวนอิม มาช่วยพวกเราในการยกจิตยกใจในครั้งนี้ เวลาที่เราได้หนึ่งนิมิตกสิณแล้วกสิณอื่น ต่อไปเราก็ฝึกได้ง่ายนะ วายโย วายโยกสินัง ถ้าใครยังจำนิมิตไม่ได้ ให้เราลืมตามอง ที่แจกันของเรา ทุกครั้งที่ภาพเปลี่ยนไป ของภาพวายโยธาตุ เราจะเห็นเป็นดวง กสิณ วายโยธาตุ วายโยกสินัง เพลงพระโพธิสัตว์กวนอิมมาแล้วนะ พอเห็นท่านมานะ ต้องเพลงนี้เลย วายโยกสินังไปเรื่อยๆนะ เราปล่อยตัวปล่อยใจของพวกเราให้นิ่ง เราไม่มีความลังเลสงสัยกับพลังงาน เราไม่มีความลังเลสงสัยกับนิมิต เพราะเรารู้ เรารู้แล้วว่าการที่พวกเราฝึกฝนในครั้งนี้ เป็นการที่เราได้กลับเข้ามาข้างใน กลับเข้ามาหาธรรมชาติ ผ่านลมหายใจของเรา ผ่านนิมิตที่เราต้องการฝึกฝน การใช้ตาของเรา เพ่งส่งไปที่จักระที่หกตาที่สามของเรา เราเปิดการรับรู้ เปิดเซนส์ของเราออก เป็นการที่เราได้ฝึกเชื่อมต่อกับพลังงานธรรมชาติ ที่อยู่รอบๆตัวเรา วายโยกสินัง นับเลขไปเรื่อยๆ วายโยกสินัง สูดลมหายใจเข้าเบาช้า ให้เรารับรู้ว่าลมเข้ามาหาเรา เย็นๆ โล่งโปร่งสบาย สดชื่น รับรู้ว่าลมอ่อนโยนโล่งโปร่งสบาย ลมเข้าออก หายใจเข้าวายโย หายใจออกกสินัง พร้อมกับเลขที่เรานับได้นะ หากใจเผลอคิดไปกับสิ่งอื่น ให้เรากลับมาดูที่ลมหายใจของเรา พร้อมกับคำบริกรรมของเรา วายโยกสินัง วายโยกสินัง นับลมหายใจของเราพร้อมกับตัวเลข ให้จิตสำนึกของเรา จิตใต้สำนึกของเรา ได้รับรู้รับทราบว่านี่คือการที่เราได้ฝึกนิมิต ของธาตุลม ที่เราจะนำเอานิมิตที่แจ่มใสในครั้งนี้ มาช่วยพวกเราในการฝึกฝน ตอนนี้ขอให้เห็นพลังงานครูครูบาอาจารย์ทุกท่าน เห็นองค์สมเด็จองค์ปฐมพ่อแม่ครูบาอาจารย์ของพวกเราทุกคน ที่ท่านได้มาช่วยนำทางแสงสว่าง วายโยกสินัง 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 ตอนนี้จะขอส่ง นิมิตกสิณที่แจ่มใสที่สุดไปให้พวกเรานะ วายโยกสินัง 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 เมื่อพวกเราเห็นว่านิมิตของเราเริ่มเปลี่ยนไปแล้ว จะไปส่องจิตดูสำหรับนักเรียนเรกินะคะ เพราะบางคนเราต้องใช้นิมิต แต่เห็นว่าหลายคนพวกเราระดับ ยี่สิบ แล้วก็นิมิตก็เห็นว่าเกิดขึ้นแล้วนะ วายโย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 โยวิธีการใช้วายโยกสินังนะ วายโยกสินัง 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 วิธีการใช้วายโยธาตุเราสามารถฝึกใช้วายโยกสินังนี้ด้วยการที่เราเพ่งใบไม้ เมื่อเราได้เห็นนิมิตที่แจ่มใสแล้ว เวลาที่เราทดลองใช้ง่าย เราอาจจะเจอควันธูปหรือควันกำยาน แล้วเราก็ตั้งนิมิตกสิณ ไว้ที่ควันธูป เราอธิษฐาน เรามองด้วยนิมิตติดตาของเราก่อน ควันธูปที่อยู่ณเบื้องหน้าของเรานี้ พวกเราขอ ใช้วายโยธาตุเพื่อย้ายควันธูปไปอีก ฝั่งหนึ่ง อย่างสมมติว่าควันธูปลอยมาหาเรา เราให้ควันธูปลอยไปฝั่งตรงข้าม เราทำนิมิตติดตา แล้วเราก็เอานิมิตที่เราได้วันนี้แจ่มใสที่สุดวันนี้ เห็นหลายคนแจ่มใสมากเลยนะคะ บางคนที่ยังไม่ได้ฝึกสามารถที่จะไปฝึกย้อนหลังได้ ในช่วงระหว่างวัน ยืนเดินนั่งนอน วายโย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 กสินัง วายโยกสินัง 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 ให้กับ จิตวิญญาณของเราได้มองเห็น เวลาที่เราตั้งนิมิตได้แล้ว ให้เรา เอานิมิตนี่แหละ ตัวนิมิตที่แจ่มใสที่สุดนี่แหละ ครอบไปที่ ควันธูป หรือกำยานที่เราฝึก แล้วอธิษฐานให้ไปอีกฝั่งตรงข้าม แล้วเราก็ วายโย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  เล่งไปนะ นี่คือกระบวนการที่เราเอามาทดลองฝึกเนาะ สำหรับใครที่ระดับหก ระดับเจ็ด เจ็ดพิเศษขึ้นไป หรือเรกิ เวลาพวกเราส่งพลังงานให้ช่วยเหลือภัยพิบัติ เราก็เอานิมิตนี่แหละ ที่เราเห็นนะ ที่แจ่มใสที่สุด มาช่วย มาตั้งนิมิตติดตาก่อน ว่าภาพนิมิตที่เราเห็นตอนนี้สมมติฟ้าครึ้ม เราขอใช้พลังงานวายโยธาตุนี้ อธิษฐานไปให้เกิดอะไร และนี่คือการใช้วายโยวายโยกสินัง วายโยกสินัง วายโยกสินัง เห็นว่าสว่างแล้วนะ เห็นหลายคนสว่าง สำหรับใครที่ไม่เคยฝึกพลังจักรวาลเลย อยากให้ เปิดจักระ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ สักนิดนึงเนาะ เพราะเรา เอาพลังงานครูมาช่วย ย่นย่อการฝึกฝนสมาธิเรานะ เพราะเห็นหลายคนที่แบบ ไม่เคยฝึกเลย แล้วมาเข้าห้องนี้เนาะ มัน มันก็ยังเห็นว่าพลังงานที่ยังแบ่ง คนที่จบ ยี่สิบ แล้ว พลังงานเขา หรือเรกิมาสเตอร์ พลังงาน โอ้สว่าง ตอนนี้ให้พวกเราทำความรู้สึกว่าพลังงานที่เราได้มานี้เราจะส่งต่อ ให้กับโลกใบนี้นะ ให้เราเป็นทางผ่านของพลังงาน อิมินาปุญญกัมเมนะบุญกิริยาวัตถุสิบใดๆ ที่สำเร็จแล้วพรหมโลกนะพรหมโลกเทวโลกมนุษยโลกข้าพเจ้าและครอบครัวขอร่วมอนุโมทนาสาธุบุญกับทุกบุญทุกท่าน น้อมบุญกุศลนี้ให้ถึงองค์สมเด็จองค์ปฐม พระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์พ่อแม่ครูบาอาจารย์ ให้ท่านมาช่วยเราแผ่บุญนี้ให้ถึงกับเจ้าของกายสังขารตัวข้าพเจ้าเองเอ่ยชื่อสกุลวันเดือนปีเกิด แผ่บุญแผ่แสงสว่างนี้ให้น้ำที่อยู่ในเบื้องหน้าของเรา ให้เป็นน้ำมนต์อันศักดิ์สิทธิ์ แผ่บุญแผ่แสงสว่างนี้ ให้ถึงทุกคนที่อยู่ในบ้านของเรา ข้าวของเครื่องใช้หินคริสตัลอุปกรณ์คอมพิวเตอร์รถสัตว์เลี้ยง ต้นไม้ทุกต้น แล้วส่งพลังงานนี้ไปให้โลกของเรานะ ขอพลังงานนี้ปรับสมดุลให้โลกกายาของเรา ให้เราเป็นหนึ่งเดียว กับพลังงานนี้ เราให้พลังงานนี้ จากสนามแม่เหล็กโลกนี้ได้ส่งขึ้นตรงมาให้กับเรา ขึ้นมาที่เรา ขึ้นมาที่หัวใจของเรา ให้เราแผ่แสงสว่างนี้ออกไป ทั่วบ้านของเรา เพื่อนบ้านของเรา แผ่ออกไปให้ถึงครูครูบาอาจารย์ Higher Self ในทุกมิติ น้อมบุญกุศลนี้ให้ถึงท่านอาจารย์ใหญ่ท่านเหลืองเมนดัง ท่านมิคาโอซุย ท่านฮายาชิ มาดามทากาตะ พ่อแม่ครูบาอาจารย์ข้าพเจ้าทุกภพทุกชาติ ดวงจิตดวงวิญญาณ ในทุกมิติที่เกี่ยวพันเกี่ยวข้องกับพระเจ้าทั้งหมด แผ่บุญแผ่แสงสว่างนี้ให้สัมมาอาชีพ แผ่ออกไปทั่ว หมู่บ้านของเรา ทั่วจังหวัดของเรา ทั่วประเทศของเรา ทั่วทวีปของเรา ทั่วโลกของเรา แผ่ออกไปไม่มีประมาณเทิน เราให้เราทำความรู้สึกว่าพลังงานที่เราได้แผ่ไปนั้น จักรวาลก็รับรู้รับทราบ ก็ได้ส่งพลังงานที่ดีกลับมาให้กับเรา เป็นความรักและแสงสว่าง ให้เราค่อยดึงพลังงานที่ดีกลับมา กลับมา กลับมา กลับมาอยู่ที่ตัวเรา แล้วให้เราอธิษฐานว่า ข้าพเจ้าขอตัดการเชื่อมต่อทุกคน ไม่อนุญาตให้พลังงานลบเข้ามา อนุญาตให้พลังงานที่ดีเท่านั้น กลับมาหาข้าพเจ้าณกาลบัดนี้เทิน ไปฝึกต่อเนาะ เดี๋ยวเราก็วายโยวายโยวายโยกสินังนี่แหละ เอานิมิต เอานิมิตตัวนี้แหละ ลองไปทำเล่นอย่างที่บอกดูนะ ว่าเราสามารถเอาเนี้ยไปครอบ กับอะไรที่เราอยากจะลอง ลองซิวายโยหน่อยซิ
ครับ
<laughs> เนี่ยแหละกระบวนการนะ กระบวนการที่เราจะเอานิมิตที่แจ่มใสที่สุดมาช่วยในการที่เราฝึกฝนแล้วเอาไปใช้งาน นะ